เรียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ ตรวจสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ ตรวจสุขาภิบาลและโรงประกอบเลี้ยงของหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อเตรียมความพร้อมในการดูแลสุขภาพ และป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคลมร้อน ทำการตรวจคัดกรองอาคารลุกระบบทางเดินหายใจ และตรวจ เอ ที เค ทหารใหม่ ณ สโมสรนายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคม การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิดไฟเซอร์ ให้กับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรง และกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรค ทำการตรวจคัดกรองสุขภาพกาย และสุขภาพจิต ให้กับทหารใหม่ เพื่อประเมินความพร้อมก่อนการฝึก และมีการแบ่งกลุ่มเสี่ยง ในการเฝ้าระวัง ป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อน Heat Stroke ผ่านระบบการดูแลทหารใหม่ เอ เมด Health Protection ตรวจเยี่ยมนิเทศหน่วยฝึกทหารใหม่ เรื่องการดูแลป้องกันการเกิดโรคลมร้อน ตามนโยบายความห่วงใยของกองทัพบก เพื่อติดตามความพร้อมในการดูแล และสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูฝึกและทหารใหม่ ณ หน่วยฝึกทหารใหม่จำนวน ห้า หน่วยฝึก ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี มอบอุปกรณ์ช่วยลดความร้อน Smart Cooling Bed ให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อใช้ในการปฐมพยาบาล ในกรณีทหารใหม่เกิดการบาดเจ็บจากความร้อน โดยการนำเอานวัตกรรมมาใช้ เพื่อป้องกันการเกิดโรคลมร้อนในทหารใหม่ ลงพื้นที่ติดตามนิเทศการดูแลสุขภาพทหารใหม่ การเฝ้าระวังการบาดเจ็บจากความร้อน การเฝ้าระวังโควิด และการดูแลสุขภาพจิตหน่วยทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หน่วยฝึกทหารใหม่ โรงพยาบาลค่ายสี่สองรักจังหวัดเลย โรงพยาบาลค่ายพระยอดเมืองขวาง จังหวัดนครพนม และโรงพยาบาลค่ายกิจศรีวรา จังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมหมออ่วมช่วยชีวิต สองพันยี่สิบสาม อบรมให้ความรู้เรื่องการ ซี พี อาร์ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เอ อี ดี และการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดเหตุจมน้ำให้กับกำลังพล และครอบครัวกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้า ลงพื้นที่ดูแลประชาชนและมอบยาสามัญประจำบ้าน เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด โดยการให้บริการด้านสุขภาพถึงบ้าน ณ ชุมชนกระสะทอน ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ออกหน่วยทันตกรรม โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดี เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เพื่อให้บริการทันตกรรม แก่ผู้ต้องขัง เรือนจำกลางอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านติดตามอาการสุขภาพของผู้ป่วยและผู้สูงอายุในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ณ ศูนย์การดูแลผู้ป่วยและชุมชนดงวัด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จัดโครงการสร้างเสริมพฤติกรรมบริการสำหรับบุคลากรทางการพยาบาล มุ่งสู่ความเป็นเลิศ รับการตรวจประเมินมาตรฐาน Green and Clean Hospital Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานเขต แปด จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติตลอดจนแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยและญาติ โดยมีพระสงฆ์จากวัดโยธานิมิตรมารับบิณฑบาตตามหอผู้ป่วยต่างๆภายในโรงพยาบาล จัดโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ภายในบริเวณวัดโยธานิมิตรและชุมชนดงวัด มีการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สำรวจลูกน้ำยุงลาย พร้อมพ่นหมอกควันกำจัดยุง หวังผลให้ชุมชนมีความตระหนัก รู้ถึงความรุนแรงของโรคไข้เลือดออก จัดทีมนักวิ่งอาสาฉุกเฉิน เข้าร่วมให้การปฐมพยาบาล นักวิ่งในกิจกรรม เดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าบ้านตาด จัดนักวิ่งอาสาฉุกเฉิน เข้าร่วมในกิจกรรม เดินวิ่งปั่น รวมพลคนรักอุดร พร้อมให้บริการดูแล และปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่ประชาชนที่มาร่วมงานวิ่ง ณ ลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี จัดกิจกรรมออกกำลังกายทุกบ่ายวันพุธ จัดกิจกรรมตลาดนัดสวัสดิการ สินค้าราคาถูกมีคุณภาพ ให้กับกำลังพลและผู้มารับบริการเดือนละสองครั้ง โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ขอจบการนำเสนอครับ